โอเคครับ อยู่กับผมเองสกายจากช่อง Sky World Delivery นะครับสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับคุณทนายคนเดิมคนนี้นะครับ เพิ่มเติมคือพากย์เสียงให้ฮาขึ้นกว่าเดิมแล้วกันเพราะว่ายอดวิวพุ่งถล่มทลายเลยเมื่อวานนะครับแค่4วิวนี่ก็ถล่มทลายแล้วเหรอแต่ก็ช่างมันเถอะนะครับไป เดี๋ยวเราไปเล่นกัน คือจริงๆเราก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะแต่ว่าพอดีผมรู้สึกอยากเล่นเป็น คุณทนายมากกว่าแล้วก็ เอาจะบอกง่ายๆว่าเดี๋ยวนี้ผมเล่นเก่งขึ้นมากๆแล้วนะครับจากสมัยก่อนที่หนีไปหนีมานะครับ มีตัวอะไรบ้าง โอ้ย คือเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่านะครับ ทำไมมันสุ่มให้แต่ด่านโรงงานผลิตอาวุธอันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน เดี๋ยวไปเล่นกัน คลิปที่แล้วผมเพิ่งเห็นว่าเสียงผมขาดขาดหายหายด้วยคลิปนี้ผมหวังว่าเสียงจะไม่ขาดขาดหายหายแล้วกันนะ อ้าว เสียงไม่ขาดขาดหายหายแต่ว่า เน็ตหยุดเนี่ยนะโอเคเน็ตไปต่อแล้ว เราไม่กลัว hunter หรอก ทำไมต้องทำเสียงด้วย ไป เครื่องถอดรหัสอยู่ตรงนี้เลยถอดรหัสก๊อกแก๊กก๊อกอ้าวน้องถุงถุงน้อยน่ารักถุงน้อยน่ารัก วันนี้ hunter เป็นถุงน้อยน่ารักครับหรือน้องถุงนั่นเอง น้องรักถุง อย่ามาเลยมาโถ เอ้ยตัวนี้ผมไม่ค่อยถูกนะ เอาเลี้ยว ตึกตึกแล้ว โอ้อยู่นี่เองเหรออยู่นี่เองเหรออยู่นี่เองเหรอมาสิมาสิมาสิตัวอ้อยโอ้โห ติดอีกปะทอเอ้ยทำไมมันจุกยากจังเนี่ยฮะตัวนี้ อย่าโอ้โหโอ้โอ้โอ้ยโอ้ย เฮ้ย แค่เริ่มเกมก็โดนเลยปะโถย ไอ้น้องถุง แกมันถุงเห็นเห็นเลย อีไม่ทันหรอกไม่ทันไม่ทันไม่โถไม่ทันไม่ทันไม่ทันโมโห ไม่ทันจริงด้วย อีเดี๋ยวจะคอแกไอ้น้องถุง เก่งจริงก็ไม่เฝ้าสิใช่เก่งจริงก็ไม่เฝ้า เก่งจริงเก่งจริงต้องไม่เฝ้า ถ้าเฝ้าก็ไม่เก่งหรอก <laughs> เดี๋ยวนะไม่มีใครมาช่วยเราเลยเหรอแต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นอีกตาหนึ่งแล้วกันถ้าตานี้แพ้เราก็จะเล่นอีกตาหนึ่งแต่ถ้าตานี้รอดก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับอะไรแบบนี้เลยแล้วกันนะ แล้วเพื่อนมาเร็วเดี๋ยวเราตายจะตายแล้วเดี๋ยวโห เฮ้ย hunter ตัวนี้มันล่าไวนะเนี่ย ได้2ตัวแล้วเอ้ยได้2คนแล้ว เร็วเพื่อนเร็วเราจะตายแล้ว เร็วเอ้ยนักคริกเก็ตเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเราออกไปก่อนเดี๋ยวเราฉีกเข้าไปก่อน ตืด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  hunter อยู่ตรงนู้น hunter อยู่ตรงนู้น เออฮิวให้เราก่อนฮิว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 ให้เราก่อน เดี๋ยว hunter มันออกมาเพื่อนเร็วฮิวเร็วเร็วเร็วเลยเร็วเร็วเดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อน เออ นายไปช่วยเพื่อนเดี๋ยวเราจะไปอุ้ยเอาแล้ว มันยังกลับมาเฝ้าเลย ไปเดี๋ยวเราเป็น tag team ไปช่วยเพื่อนดีกว่า หรือว่าเราจะปั่นถอดงั้นนายไปช่วยเพื่อนเราถอดรหัสแล้วกันนะไม่งั้นมันจะไม่คืบหน้าอะไรเลย คือถ้าแบบไปช่วยเพื่อนแล้วแบบอ้าวนักปรุงน้ำหอมล้มแล้ว โหโอ๊ยโอ๊ยเน็ตติดอีกปะโถ โหนักปรุงน้ำหอม โดนอุ้มแล้วด้วยนักปรุงน้ำหอมเร็วเดี๋ยวกองหน้าตายโอ้โหไม่ทันแน่เลยไม่ทันแน่เลย ไม่ทันแน่เลย โอ้โหไม่ทันแน่เลยอะ ไม่ทันแน่แน่แน่เลยอะ เดี๋ยวเราค่อยมาหาหลุมทีหลังถ้ากองโอ้ยกองหน้ารอดกองหน้ารอด เอาเฮ้ยเดี๋ยวนะมันอยู่ใน ที่ของมันเอาแล้วเราไม่กลัวเราไม่กลัวเราไม่สนเราไม่สน เราไม่สน hunter เราไม่สน hunter you know you know hunter ไม่สน I know you know I ไม่สน hunter yo I know you know ปะโทมันตืดมันหนืด you know มันหนืดมันหนืด you know รีบปีนรีบปีน you know you know มันหนืดมันหนืดรีบวิ่งรีบวิ่งมันหนืดมันหนืด you know you know you know ไปไปเออออกออกไปเออวิ่งได้สักที วิ่งได้สักทีเนาะ เออเอาหนืดอีกแล้ว ฮือฮือลูกไฟมา ลูกไฟเอาล้มไม้ปึกเออเดี๋ยวเรารอเตรียมเป็นที่จุกตรงนี้แล้วกันเอาดิมาดิ มาดิไอ้ hunter หน้าตูดมาดิมาดิไม่กลัวหรอกเออมาดิ มาดิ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 ดิมานี่ดิไอ้หน้าตูดมาดิมาดิมาดิดิมานี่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 มานี่เออไม่หูมันแน่จริงโอ้ยโอ้ยขอโทษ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 ที่เรียกขอโทษเออ เออขอโทษที่เรียก เดี๋ยวรีบไปรีบไปตรงไอ้นั่นอะตรงไหนนะตรงที่จุกอะนั่นนั่นนั่นเร็ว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  เร็ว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 ตรงที่จุกเร็วเร็วเร็วไปไปโทไปเอ้ยเอ้ยลงไม้ลงไม้สึกอ้าวเฮ้ยไม่ hunter ไม่อยู่โท เอาตายแล้วเอ้ยกองหน้าไม่น่ารอดแล้ว เราก็ไม่น่ารอดถ้าเราโดนอุ้มอีกทีนึง เฮ้ย เฮ้ยงั้นเราเดี๋ยวค่อยเล่นต่ออีกตาหนึ่งแล้วกัน เน็ตมันเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับปะโถย มาถอดรหัสเครื่องนี้ต่อดีกว่าเดี๋ยวเราตายเดี๋ยวเราต้องดูหลุมเอาไว้หรือเปล่าดูหลุมเอาไว้หรือเปล่าเผื่อเพื่อนๆเดสกันหมดเราก็ จะได้ลงหลุม <laughs> เราคิดในการชั่วร้ายนั่นเนี่ยในการที่จะทิ้งเพื่อนแล้วก็ไปคนเดียวอะล้อเล่น เดี๋ยวเราต้องช่วยเพื่อนแหละ แต่ว่าแบบนี้ผมคงไม่ได้ช่วยให้ถึงที่สุดแล้วเนาะ ถ้า hunter กากๆเหมือน2รอบที่แล้วก็ น่าจะไหวอยู่ไหวอยู่ no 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 ไหวอยู่ไหวอยู่ อันนี้คือ part 2.5 แล้วกันนะ เพราะว่าผมอัด part 3 ไปแล้วแต่ว่า ผมคิดว่าจะลง part นี้ก่อนแล้วกัน part 2.5 ใส่แว่นหล่อจังเลยฮะ คุณทนาย เร็วถอดรหัสทำไมมันช้าจังเนี่ย ทางลับปรากฏแล้วเร็วเดี๋ยวเราถอดแล้วก็จะเหลืออีก2อัน โอ้เร็ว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 มีใครถอดรหัสอีกไหมเร็ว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 ถ้าตึกตึกเราเพ่นนะ ถ้าตึกตึกเราเพ่นนะ ถ้าตึกตึกเราเพ่น แต่ว่าเราจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรารีบไปรีบไปสกกริงไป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 นักคริกเก็ตมามามาตามเร็วตามเร็วเฮ้ยเดี๋ยวเราค่อยล้มไม้เอานี้ไม่ต้องหรอก ไปหาเครื่องอื่น เออมันตื่นเต้นจังแฮะตานี้ ไม่คิดว่าจะรอดแล้วเนี่ย เอ๊ะเราให้เพื่อนฮิวก่อนดีไหม นักคริกเก็ตฮิวเราหน่อยฮิวเราก่อน เออฮิวแล้วก่อนฮิวแล้วก่อนเอาฮิวแล้วฮิวแล้ว ฮิวแล้วก่อนฮิวแล้วก่อนฮิวแล้วก่อน เราให้เขาคิวฮิวเราก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราไป ช่วยกันถอดรหัส นักคริกเก็ตนี่น่าจะเก่งหรือเปล่าคือมันฟาด hunter ได้ที่รู้อะ ไป เร็ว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 ทำไมมันนานจังเดี๋ยวเราฮิวได้บ้าง ฮิวไหนบ้าง เดี๋ยวนะท้องฟ้ามันเริ่มมีหมอกแล้ว น่าจะใกล้ๆแถวนี้เดี๋ยวเราค่อยดูแผนที่แล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะดูแผนที่แป๊บนึงนะขอฮิวให้เสร็จก่อนเราจะดูแผนที่ก๊อกก๊อกก๊อก ดูแผนที่ดูแผนที่ hunter อยู่นู่นมีคนโดนไล่อยู่งั้นเรารีบถอดรหัสเร็วเอ้ยเอ้ยเอ้ยถอดรหัสสิ เดี๋ยวรีบถอดรหัสโอ้ยมีคนถอดทิ้งไว้ด้วยอ๋ออันเดียวโอ้โหมันมาแล้วโอ้โห โอ้โห มันมายังไงวะเนี่ยเฮ้ยมันไล่แล้วปะไม่น่าไล่มั้งมันน่าจะไล่นักคริกเก็ต เร็วโอ้โหยังตกใจ ปะโถ hunter อยู่ไปไล่ตรงนู้นงั้นเรา ปล่อยให้เขาทำงานไปคนเดียว นะส่วนเราก็ทำต่อทำงานต่อทำงานของเราต่อ ถอดรหัสนั่นเอง เฮ้ยนักคริกเก็ตอยู่เจอทางลับแล้วเหรอ นักคริกเก็ตวิ่งไปแถวๆนั้นแสดงว่า ทางลับโอเคแจม มีโอกาสรอดนะเนี่ยมีโอกาสรอดนะเนี่ยแล้วก็มีโอกาสไม่รอดนะเนี่ยโอ้ยตายแล้วเครื่องระเบิดแป๊บหนึ่งได้ไหมได้ไหมเดินมาไหม เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย นักล่าไม่น่าเดินมามั้งแต่ว่าเราฉีกไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยกลับมาปั่นต่อ เฮ้ยแต่ hunter มันเห็นตัวเรานี่ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าเราอยู่ใกล้ลูกไฟมันจะเห็นตัวเรา โอ้แต่ลูกไฟมันเยอะจริงๆนะ เฮ้ยถอดออกกลักเร็ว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 ถอดออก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 โอเคถอดออกแล้ว hunter อยู่ไหนเช็คก่อนอุ้ยไปนู่นไปแล้วไปนู่นแล้วรีบถอดรหัสตรงนู้นเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลยเลยเลยเอา อะไร ทางนั้น ทางนั้นเอาเน็ตกากอีก เน็ตกากอีกอยู่ดีๆเน็ตมันจะมาหยุดตอนนี้เนี่ยนะ ถอดรหัส ระวังหลังให้เดี๋ยวเราระวังหลังให้คือถ้าเขาทำเป็น first person เหมือน Dead by Daylight มันจะน่ากลัวกว่านี้อีกนะ แต่ผมคิดว่าเป็น third person นี่น่าจะดีที่สุดแล้วครับ ตั้งใจถอดรหัสสิรู้เฮ้ยนี่คือทุกคนโดนจับไปแล้วแต่ว่าหลุดออกมาได้นะคือเราก็โดนจับเป็นคนแรกหลังจากนั้นก็เป็นกองหน้าแล้วก็นักปรุงน้ำหอมแล้วก็นักคริกเก็ตเนาะ เวลาพูดเยอะๆแล้วมันจะแบบมือลอยแล้วมันจะกด skill check ไม่ทัน เราต้องกด skill check แบบขั้นเทพหน่อย เร็ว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 ถ้าเสร็จเครื่องนี้เราก็จบเกมแน่แน่ เร็วหูจะเสร็จแล้วตื่นเต้นแล้วอู้ตื่นเต้นแล้วโอ้ยระเบิดอีกปะโท อะไรมันจะโอ้โหนั่นนะเดี๋ยว hunter มา เดี๋ยว hunter มันโอ้โห hunter อยู่นู่น hunter อยู่นู่นอ่ะเราหมอบแล้วกันเราหมอบแล้วกัน แล้วค่อยเล่นอีกตาหนึ่ง ก็ได้เราหมอบแล้ว เราหมอบแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นอีกตาหนึ่งไม่เป็นไร เราไม่รอดตานี้ก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวให้เพื่อนเราเป็นตัวถ่วงให้เพื่อนดีกว่าแล้วให้เพื่อนถ่วงเพื่อนคนนู้นถอดรหัสอยู่เราเป็นตัวถ่วงให้เพื่อนดีกว่าให้เพื่อนแบบ ให้มันล่าเราไปก่อนแล้วก็ให้เพื่อนเปิดประตูให้ได้แล้วก็ออกกันเลยเดี๋ยวเราก็ไม่ออกก็ได้ลาก่อนทุกๆคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับอ่ะล้อเล่นเดี๋ยวเราเล่นต่ออีกสักตาหนึ่งนะ เดี๋ยวเราเล่นต่ออีกสักตาหนึ่ง อ้าวอ๋อเราเป็นคุณทนายก่อนแล้วกันงั้นเราไม่เล่นต่อแล้ว เดี๋ยวนะเรามาดูดีกว่าเรามาดูชีวิตเพื่อนฝูงดีกว่าอู้ไปเลยไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนไปเลยไปหาเพื่อน ไปเลยไปหาเพื่อนไปเลยไปหาเพื่อนไปเลยไปหาเพื่อน ไปเลยไปหาเพื่อนหวัดดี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  เราเอาใจเชียร์นักคริกเก็ตนะเพราะว่าเขาช่วยเราหลายรอบรอบมากๆแล้วเราก็ช่วยเขาด้วยฉันเป็นวิญญาณตามนายอยู่ขอให้สู้ๆนะ ขอให้สู้ๆนะ สู้ๆสู้ๆไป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 ออกประตูเร็วเดี๋ยวเราระวังหลังให้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราระวังหลังให้ เร็วนายต้องรอดนะเราไม่รอดแล้วก็จริงแต่ว่านายต้องรอดนะ ต้องรอดดูหน้าเราก่อนดูหน้าเราบอกแกต้องรอดอะไรแบบนี้ เร็วประตูมันจะเปิดแล้วงั้นเราขอออกด้วยได้ไหมอ่ะ เอามันวิ่งผิดอีกจ้าอ้าวเฮ้ย hunter มาเร็วรีบออกเลยรีบออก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 เราออกด้วยเราออกเอาเราออกไม่ได้ เราออกไม่ได้ เออไปซะเออเป็นไงไอ้ hunter แกล่าได้สองคนแต่ก็ถือว่าเสมอนะงั้นสำหรับวันนี้เรา ขอพักไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับเป็นเสียงอะไรวะเนี่ย